ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการผ่านด่าน Toilet Lab กันนะครับผมซึ่งเป็นด่านใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใน episode ที่ 68 part 2ครับผมลองเข้าไปสำรวจดูแล้วนะครับผมเพื่อนๆปรากฏว่าระยะของด่านเนี่ยมันค่อนข้างสั้นนะครับผมนั่นหมายความว่าด่านนี้จะเป็นอีกหนึ่งด่านเลยที่เป็นตัวช่วยในการฟาร์มเงินให้กับเราได้เป็นอย่างดีนอกจาก Toilet HQ ที่มีก่อนหน้านี้นะครับเรามาดู unit ที่เลือกใช้ในการผ่านด่าน Toilet Lab กันบ้างนะครับผมจะเลือกใช้เป็น unit ธรรมดาที่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนั่นก็คือ Frost DJ Speakerman ครับ ถัดมาเป็นตัวช่วยในการฟาร์มเงิน Santa TV Man ครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่มี Santa จะใช้เป็น unit ตัวอื่นนอกเหนือจากนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pumpkin Farmer หรือ Scientist Cameraman ครับ แต่ยังไงตัวช่วยในการฟาร์มเงินเราก็จะต้องมีนะครับ ถัดมาเป็น Medic Cameraman ครับผมเพื่อนๆ โดยปกติแล้วผมจะไม่เอา Medic ไปนะครับ เนื่องจากว่าเอาไปแล้วไม่ค่อยได้ใช้ครับ แต่สำหรับด่านนี้ Toilet Lab เนี่ยมันมีระยะของด่านที่ค่อนข้างสั้นก็จริงครับ แต่ตำแหน่งในการวางมันค่อนข้างยากนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงท้ายๆเกม เราจะเจอ stun แบบรัวๆ ซึ่ง unit ของเราจะไม่สามารถทำ combo แบบต่อเนื่องได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเอา Medic ไปล้างสถานะก็จะดีกว่าในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มี Medic ก็อาจจะเป็น Camera Repair Drone ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ และปิดท้ายด้วย Secret Agent นะครับผมจะเอาไปหรือไม่เอาไปก็ได้นะครับผม <laughs> Secret Agent เนี่ยเพื่อนๆ มีไว้แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ โหมด Nightmare เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือด่านใหม่นะครับผมด่านก็จะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆฐานของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้ HP bug นะก็เลยเห็นแบบนี้นะครับเราจะต้องรอเกมเริ่มก่อน HP ถึงจะเต็มนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะวาง unit ตัวฟาร์มเงินไปก่อนครับเราจะวาง Santa TV Man เอาไว้ตรงนี้นะครับในช่วง wave แรกปล่อยผ่านไป auto skip มาเลยนะครับผมหลังจากที่เราวางตัวฟาร์มเงินครบ2ตัวแล้วเราถึงจะลงเจ้า DJ นะครับเพื่อนๆผมจะวาง Santa TV Man อีกตัวหนึ่งเอาไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาไว้ด้านขวาตรงนี้ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับมันจะเป็นที่ป้องกัน stun ได้ค่อนข้างดีในส่วนของตรงนี้ครับโอเคผมวาง Santa TV Man ไปจากนั้นวางเจ้า Frost DJ Speakerman ตรงนี้พอเราวาง Frost DJ Speakerman ลงไปตรงนี้แล้วเราก็กลับมาวาง Santa TV Man ตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะพอดีนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะอัปเกรดตัวฟาร์มเงินให้เป็นเลเวล2ทั้งหมดก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยกลับไปอัปเกรดเจ้า Frost DJ Speakerman แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอัปเกรดเจ้า Frost DJ Speakerman ก่อนนะกันเหนียวไว้ก่อนนะครับผมอัพ Santa TV Man 1ตัวไว้นะครับแล้วก็กลับมาอัปเกรดเจ้า Frost DJ Speakerman แบบนี้ครับเลเวล2มาโอเคกลับมาอัปเกรดตัวฟาร์มเงินต่อครับผม Santa TV Man ไม่มีมอนตัวไหนหลุดนะครับเพราะว่า damage ของเขาเนี่ยมันพออยู่แล้ว Frost DJ Speakerman อีกอย่างหนึ่งรัศมีการโจมตีค่อนข้างกว้างนะครับผมโจมตีแบบ 140 องศานี่ก็เป็นข้อดีของเขาเลยนะครับเพื่อนๆ ผมอัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนนะ เป็นเลเวล 2 ให้หมด Frost DJ Speakerman อัพเป็นเลเวล 4 แล้วนะครับ เมื่อเราอัปเกรดเป็นเลเวล 4 เรากลับมาอัพ Santa TV Man เป็นเลเวล 3 ให้หมดครับเพื่อนๆ จริงๆ เพื่อนๆ จะวาง unit เอาไว้ตรงกลางทางเดินตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าจุดโค้งตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยทำ combo ต่อเนื่องได้ไม่ค่อยดีนะครับ เมื่อสักครู่นี้ไม่มีมอนตัวไหนหลุดเข้าฐานของเรานะครับผม เดี๋ยวผมจะอัพเจ้า Frost DJ Speakerman เป็นเลเวล 5 ก่อนนะครับ อัพให้ max ไปก่อนตัวหนึ่งแล้วค่อยกลับมาอัพเจ้า Santa TV Man เป็นเลเวล 4 ให้หมดนะครับ BLOXTH.com ฉลองเทศกาลสุดยิ่งใหญ่ มีส่วนลดสูงถึง 70%ใน Toilet Tower Defense ทั้ง unit มาใหม่ unit หายาก unit สุดฮิต อย่าพลาดโอกาสนี้ โอเค เป็นเลเวล 4 หมดแล้ว Santa TV Man Frost DJ Speakerman max แล้ว 1 ตัว เราก็ลงไปเพิ่มอีก 1 ตัวตรงนี้เลย หันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะครับผม แล้วก็วางไปครับ จากนั้นก็อัพให้ max ผมอัพ Frost DJ Speakerman max 2 ตัว แล้วก็อัพ Santa TV Man เป็นเลเวล 5 หมดแล้วนะครับ เพื่อนๆ เราก็มาลงเจ้า Frost DJ Speakerman เพิ่มอีก 1 ตัวนะครับผมกันเหนียวไว้ก่อน เพราะ damage ไม่ค่อยพอแล้วนะครับ ผมจะวางแบบนี้นะ โอเค max และ 3 ตัวตอนนี้ damage เราพอแล้วนะครับผมในระหว่างนี้เราก็อัพ Santa TV Man ให้เป็นเลเวล 6 ให้หมดนะครับ แล้วเราค่อยกลับมาลงเจ้า Frost DJ Speakerman เพิ่มอีก 1 ตัว หลังจากที่เพื่อนๆลง Frost DJ Speakerman 4 ตัวและอัพ max หมดแล้วนะครับ ก็อัพ Santa TV Man เป็นเลเวล 7 ให้หมดแบบนี้นะครับผมใครที่เล่นในมือถือมันจะวางยากหน่อยนะครับเพื่อนๆในส่วนของตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตลายและวิธีการวางของผมก็ได้นะครับผมวางจุดไหนเพื่อนๆสามารถวางได้จุดนั้นเลยนะครับเพื่อที่เวลาไปเล่นเนี่ยจะได้ง่ายๆหน่อยไม่ต้องมานั่งเล็งเองนะครับผมคอยสังเกตเอานะว่าผมวางจุดตรงไหนนะครับโอเคทีนี้เรามาวางฝั่งนี้บ้างนะครับด้านขวาครับผมตรงนี้นะโอเค วางไปแล้วก็อัปเกรดให้ max ครับ เมื่อเราวาง Frost DJ Speakerman 2แถวสุดแบบนี้แล้วนะครับผมแถวละ 3 ตัวเนี่ยทีนี้ให้กลับมาอัพ Santa TV Man ให้ max 1ตัวนะครับผมเพื่อนๆ max แค่ตัวเดียวพอนะ max ตัวเดียวแบบนี้เราก็ลงไปเพิ่มอีกนะครับผมจะวางตรงนี้นะ และก็กลับมาอัพ Santa TV Man ให้ max อีก 1 ตัวนะครับผมแล้วก็ลง Frost DJ Speakerman ไปเพิ่มแบบนี้นะครับแล้วก็อัปเกรดให้ max ครับ Santa TV Man max หมดทุกตัวแล้วนะครับผมทีนี้เรามาวางฝั่งนี้บ้างนะครับเพื่อนๆวางไปแบบนี้นะครับผมหันหน้าไปทางนี้นะโอเค วางไปแล้วก็อัปเกรดให้ max ไปครับ เมื่อเราวาง unit max หมดแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่ไหวนะครับให้เราขายตัวช่วยในการฟาร์มเงินทิ้งเลยนะครับผม Santa TV Man เนี่ยไม่ต้องใช้แล้วนะครับเพราะว่าในช่วงท้ายเกมเงินของเรามันพอแล้วนะครับจากนั้นลง Medic ลงไปเพิ่มแล้วก็อัปเกรดให้ max ไปแบบนี้นะครับผมแต่อันนี้ยังไหวอยู่เราก็ปล่อยผ่านไปแบบนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรรอเวลาอย่างเดียวครับ wave ที่ 42 43 ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ ผมจะขายซานต้าทีวีแมนทิ้ง จากนั้นครับผมวาง Medic ลงไปตรงนี้ อัปเกรดให้ max ไปนะครับผมเพื่อนๆและรัศมีเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมล้างแค่ช่วงตรงนี้ ส่วน 2 ตัวตรงนี้ก็จะโดน stun นะครับ แต่โดยปกติแล้ว 2 ตัวตรงนี้จะไม่ค่อยโดนครับ เนื่องจากว่ามีซานต้าทีวีแมนตรงเนี้ยคอยกันไว้ให้อยู่นะครับผมเขาก็จะโดน stun ก่อนนะครับ wave ที่ 47 ผมรู้สึกว่า damage ไม่ค่อยไหว ผมขายซานต้าตรงนี้ทิ้ง จากนั้นผมจะวางเจ้าฟอสดีเจสปิเกอร์แมนลงไปแทนตรงนี้ โอเค แล้วก็อัปเกรดให้ max ไปแบบนี้นะครับผมมา damage เราน่าจะพอแล้วนะครับผมแค่นี้ wave สุดท้ายครับผมขายทิ้งหมดเลย เดี๋ยวขายซานต้าตรงนี้ทิ้งเลยนะครับ ลงเจ้าฟอสดีเจสปิเกอร์แมนไปเพิ่มอีก 1 ตัวครับผม damage ไม่ค่อยไหวอะ่ะ เดี๋ยวนะ เจอ stun รัวๆเลย <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ โอเค ขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้ง ได้ไหมเอ่ย ตื่นขึ้นมาขายทิ้ง จากนั้นลงไปตรงนี้ทุกคน หันหน้าไปทางนี้นะครับผม แล้วก็วางไปตรงนี้เลย วางได้ไหมเอ่ย ดูซิ โดยปกติแล้ววางได้นะครับ ขึ้นพื้นที่สีเขียวแบบนี้เนี่ย ทำไมวางไม่ได้ ติดอะไร เดี๋ยวนะ โอเค กว่าจะวางได้นะครับผมจะต้องหามุมนิดนึงครับ จากนั้นอัปเกรดให้ max ไปนะครับผมกันเหนียวเอาไว้ครับ และบอส Scientist Toilet มาถึงตรงนี้หรือเปล่า มาไม่ถึงครับผมเขาก็จะตายตรงนี้พอดีนะครับ เวลาที่ทำได้ 17 นาที 18 วินาทีนะครับผม ก็พอๆกับ Toilet HQ เลยนะครับเพื่อนๆ